โอเค สวัสดีครับ
ไม่เซกันเหรอตัดแม่งซะเลย
คนที่ไม่เคยผิดพลาด คนที่ไม่ผิดพลาด คือคนที่ตายแล้วนะครับ นี่ครับ ล้อจักรยาน เกิดอาการแกว่งนะครับ ตั้งเบรกใกล้ไม่ได้
แบบเร็ว
แจ้งทางร้านไปนะครับ ทางร้านจัดส่งล้อชิ้นใหม่มาให้นะครับผม อืมโอเค
เฮ้ ยเฮ้ย
โอเค จับตั้งวันนี้
มาเลย เอ้ยมาซะ
นี่ครับ ทางร้านนะครับ
เฮ้ย
ว้าว เติมลมยางให้เรียบร้อยนะครับ
ดีใจมากที่ได้ของ
สวยงาม นี่ครับเจ้าของรถครับ กำลังทำการ ทำความสะอาดล้อเดิมนะครับ ที่ถูกเปลี่ยนออกครับ จะทำการส่งคืน ให้กับทางร้านที่ส่งล้อใหม่มาให้นะครับ นี่ครับเจ้าของรถเขากำลังขัด ขัดล้อนะครับ ใช้แปรงขัดยิกยิกยิกเลย ขัดส่งคืนทางร้านนะครับ ดีใจไหมครับที่ได้ล้อใหม่ครับพี่ม่อนครับ ดีใจหันหน้ามาบอกเลยครับ
ดีใจค่ะ
โอ้ โอเค ขอบคุณทางร้านด้วยนะครับ เดี๋ยวจะจัดส่งกลับคืนให้นะครับล้อเดิมนี่ครับ